สวัสดีครับ คนเลาะฮิม Channel ครับ มื้อนี้ไปหาปลาเลยครับพี่น้อง หาปลาเอ็ดบุญเนาะปีใหม่ หาปลาในลำน้ำสงครามนี่แหละครับ
มาไปพร้อมคุยนะบอกครับผมยังกินข้าวอยู่ผมว่ามันใช้แผน
หาปลา เอาบุญเนาะเอาบุญปีใหม่เนาะ ไปนำกันหลายหลายลำเลย เตรียม หาได้เท่าใดก็เอาไปเฮ็ดบุญจนเบิดครับพี่น้อง กำลังสิออกเดินทางครับ ทุ่มโมงคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ออกเดินทางครับ ลงมือทุ้มแล้วครับ น้องครับถึงเป้าหมายบ้านแรกได้นี่วันแรกเนาะ วันแรกมา ทุ้มมองเอาปลาบุญครับเฮ็ดบุญใส่ ปีใหม่เนาะมื้อนี้ก็มาเตรียมการหาปลา กำลังทุ้มเลยครับลงมือทุ้ม น้ำช่วงนี้ก็บ่ลึกเลยครับพี่น้องประมาณ เมตรกว่าๆ2 เมตรประมาณ2 เมตรเนาะ2 เมตร ประมาณนี้ครับลงมือทุ้มเลยครับพี่น้อง ส่วนคนเลาะฮิมกำลังนั่นอยู่กับสิทุ้มน้ำมูอยู่ดอก ถือโอกาสมากินข้าวป่านะครับมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศการทุ้มมองครับพี่น้องครับ
รับทรัพย์มาเลยเนาะไผกับมื้อนี้เนาะ รับทรัพย์มาทุกคน
มาลุ้นบัตรยามครับพี่น้อง โอ้มีแตะปาดโอ้ยแตะปาดสลิด โอ้ปลาสูด ปลากระสูบปลา สลิด3-4ตัวแม่
สลิด เห็ดปลาส้ม4 เส้นเลย
มานปลาสลิดขนาดเลย สลิดน้อย ปลากระสูบ
ขันปลาส้มพี่น้อง ปลาสลิดขันปลาส้ม
เพิ่นทุ่มมอง4 เซน 4 เซนกับ7 เซน มองสองหน้ามองสองสัน
เฮ้ยปลานางนะ
โอ้ ปะนาง โอ้โซโซ โซปะนางโอ้ น่ะปะนางเนาะ
ปลานางครับปลานางมาแล้วปลานางมาแล้วครับ
ม่วนกุ๊บครับพี่น้อง มาหลายคนเนาะ ผู้หนึ่งได้ตุนได้ปลาหนึ่งได้ปลา ผู้ได้ปลากดได้ปลานางปลา น่ะ ปลานางเนาะ
ปลาขาวน้อยปลาเกี้ย ปลาเลยดึงข้างหน้าเลย โอ้ ปลาไหม
อย่างซื้ออย่างสุด
ใช่ปลาที่นี้ ดึง
ปลายังแล้ว ปลายัง โอ้ดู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  โอ้ปลากดโอ้ ปลากดตัวหนึ่ง โอ้ปลากดเด้พี่น้องเอ้ยต้มส้มนี่โอ้แซ่บขนาดแกงส้ม โอ้ย เซียนปลาน้ำสงครามเนาะ
เล่ เล่นะพ่อ
โอ้ยผมทางพุ่นกับปลากดแต่ทางพุ่นก็ได้ ปลากดหลายขนาดน้ำสงคราม
โอ้ยปลาห้าคากปลาพักไหล
ถึงเวลาพักเที่ยงครับน้องครับมาซุ่มกันเลย ซุ่มกันมองท่าเคยขึ้นอยู่เทื่อหนึ่งอันนี้ท่า ลงคลิปอยู่เทื่อหนึ่งเลย
มีเคียงมีเขืองเอาสิก้อยปลา
โอ้สี่เส้นเครื่องคนได้หั่นก็ได้
ของกูนี่มันยังไงบ่พ่อบ่เฮ้ย
สำรวจเบิ่งป่า
ซ้ำนี่แหละปรากฏกูซ้ำตัวน้อยๆนี่แหละ
มันพูดพูดโบ้อันนี้ก็ได้
ป่าครับได้อยู่ครับพี่น้องครับ ได้พอได้ปิ้งได้ต้มอยู่ได้
ปลาใหญ่
ไอ้ลุงเลยกูมูปลา
ไปใส่กระตา
ก็ยังซี่เส้นเครื่องหน่วยเลย
ผู้ดาอันนั้นก็ได้
เฮ้ย
ซี่เส้นถั่วนั่นเลย
เบิ่งปลาไอ้ เต้นขึ้นเหือ
โอ้ยปลานางจักลายบ่ลายจนเต้นขึ้นเหือเลยครับพี่น้อง แต่ทุ่มมองก็พอได้อยู่
เอาหมอต้มตัวใดก็ได้ แล้วกัน
สะอ่อนบ่สะอ่อนปลาเด้น้ำสงครามเนาะปลากดปลาตะเพียนปลานางมีเบิด
ไปได้หมอ
มีเบิดกู
พายกระตาไปดอก
มีเบิดกูป่า
น้ำนี่ถึง
นี่ทางเดียวเลยบ่นะ นี่ทางหนึ่งเบิดเลย
น้ำมันสองถัง
ค่าเลยผมนะ แล้วไปให้ไอ้ ช่วยคนนี้นะก็เลยเอาไปลงทางในหุ่น
ปลาลำเดียวฮะ
ผู้ดาถังใหญ่เด้
สอง
ใช้ได้ดี
ใส่ถังใหญ่เลยถังมา ใส่ปลา
เอากระทุ้งมา
ที่ปิ้งก็ปรากฏ
ปิ้งปลา
อันนี้อันนั้นดิ
ปิ้งปลากด
ต้มน้ำเด้อ
โอ้ย
กระป๊อกอันนั้นดิ
เป็นตาแซ่บหลาย
นี่นะนี่
ปลาเอาขึ้นมาเอ็ดกินเลยอันนี้ ปลานาง ปลานางกับปลาบูเนาะอันนี้ปลานางเพิ่นสิต้มอยู่พี่น้อง
เบิ่งตัวนี้นี่
โอ้ยปิ้งปลานางเอาอันนั้นใส่นี่แม่ลุงเอาเสียบ
เสียบไหมบ่
เออเสียบปากมันสิหักโอ้ทางนั้นเป็นปีกปลานาง
แม่เสียบปากเฮ้ยต้องเป็นไม้เสียบปากมัน
เย็นไหม
เดี๋ยวมันสิหักเลยเขาบอกหั่น
ฮักอะไร
โอ้ยตัวบ่เคยมีเมียมันเลยบ่ฮู้จักว่าอะไรสิหักบ่หัก
พี่น้องกำลังสิปิ้งปลาต้มปลากินข้าวเที่ยงนะบรรยากาศเนาะ หิมสงครามคือเก่าครับ
บ่มีเมียสองกันเด้
เป็นคือห้องเหือผู้
ให้ไปหาพัก
เหือค่อยมา
แต่แล้วเป็นหมูเลยแหละ
บักกระโดดมาเป็นงาเลย <laughs> มาเป็นต้นเลยพี่น้อง
ช้างยังโยนถุงเตอใส่
พักกระโดนก็คักขนาด
โอ้ไปโทรหากูมึงแล้วแต่ละอยู่รถอยู่ที่นั่นน่ะ
ปิ้งปลาย่างอย่างเดียวไปมันไป
เอ็ดไหมค้างนะแม่
เอาตู้มาใส่ฟองหลังเสร็จมันเนี้ย
นั่งอย่างที่เหลืองเอื้อ
ขาดสารอาหาร
ปิ้งปลานาง
แม่นปลานางกับเบิ่งรถวะ
ยิ้มปุ้ยๆนะเฮ้ยก่อน
เบิ่งบักว่าตัวมันเมาสร้างรถไป
เห็นเหรอ โอ้กระโดดมาใส่กัน
เสียบปากได้เสียบปากต้อง
เขาเจ้ามา
ต้องเป็นไม้เสียบปากปลานางดู
ไม่ไปใส่เนาะดูดประมาณตั้งแต่ที่ไม่ไปใส่หนูติดเลย
เขาเจ้าอยู่เหือ
ได้กินปีกมานาง
โอ้ยเสียวอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ยเสียบมัน
เสียบมันสิหัก
มันเสียลูกซ่องเลยการกินนี่
ว่าอยู่เหือ
สงครามไหม สงครามข้างตะบีไปใส่
น้ำเจ้าหัวเลยไอ้
ต้มปลาไหลต้มปลากด
ลองลิ้นดูน้ำ
โอ้มึงจะเอาขี้กระเดือนใส่ขี้หอย
มึงไปใส่ใส่ก็ได้หยอก
ขี้หอย
โอ้ยอันนี้มีตัวใหญ่ๆเลย สงสัยสิต้มนี่ก็ได้
ต้มต้มต้มคนใหญ่ หมดเท่านี้เด้
ใบประกระดันขึ้นหน่อยเนี่ยสัตว์
โอ้แล้วบักนาวกูด่ะ กูด่ะบักนาวออกมาบักหลายหนึ่ง บัดนี้น้ำก้อยปลาคั้นแล้วก็ ลวกลง
ต้มต้มกับ ต้มพร้อมได้มื้อนี้เมนูหลายอย่างครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลากับต้มครับกำลังค้างหม้อเนาะ แล้วก็ก้อยครับเพิ่นกำลัง ไอ้ เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่เพิ่นกำลังซอยอยู่เนาะซอยก้อยซอยป่าอยู่เนาะ โอ้ย
มีหยังกับที่ดอยกูแน่มีแกนี่ไหม
น้อยคนได้ครับจะได้กินไอ้ปิ้งปลานางเนาะปิ้งปลาเนื้ออ่อนนี่ครับ อันนี้ปิ้งฝักกดตัวนี้
มันลอยข้ามน้ำมันลอยข้ามน้ำได้อยู่บ่
จับเอาหม้อมัน
เอาแค่ดินนั่นมองนั่นก็ได้นายกเข้ามา
เต็มพอดีน้ำ ในการ
เจ้าหลานตัวกูแล้ว อันนี้ก็บอก
ระวังเหยียบไฟเด้ ห่วยจอจุ๊แก่
เหยียบกับระเบิด
มือวานนี่นะปรากฏมันหลาย แต่ว่ามือนี้มันก็บ่ถือว่ากูก็งึดอยู่
ต้มปลากดครับพี่น้อง ต้มปลากดต้มปลาหลาดเนาะ
เอาบ่เขาคิดเราคือได้สิ
เอาเขาบ่ได้ชูนมันเนาะ เพิ่งม่วงอันใต้
เต็มหม้อพอดีเลย
มื้อนี้เราก็ไปไปแล้ว
ไป
โอ้ยผ่านมาอาทิตย์นึงแล้วยังบ่เห็นใบเลยเนาะ
โอ้ยจักไข่
เป็นหนองแม่อยู่
มันถ่ายแล้วมันก็ถ่ายท่านผู้ชมนี่แหม่ผู้ใดท่านผู้ชมผู้ใดมาผู้ใดมาหาปลา
เฮ็ดทุ่งเลย
พี่น้องเข้ามาหลายคนเด้
ทุ่งทุ่งพี่เด้ บ่ได้ดอก
รอจังหวะ
ให้เศร้าหน้าแต่มวน เอ็ดมาหัวหน้าอีแดงเดียว
รอท่า ปิ้งปลาต้มปลาเนาะกินข้าวเที่ยง
เป็นแค่เล่น
หมูแดงหมูแดง
โอ้คือมันกลางลุงใช่ปะ
โอ้พูด
โอ้คือบ่โคตรโอ้
เฮ้ยเอาไข่มาใส่หม้อหม้อดู เอาลงเอาลง
ก้อยปลานี่ครับพี่น้องโอ้ยไข่เป็นไข่เลยตัวนี้
เป็นไข่ไปเปลี่ยน
ไข่ไปเปลี่ยนละ
มึงล่าไหนมึงล่ายังไง
โอ้ยครับพี่น้อง
เกลือคือเม็ดใหญ่เลยพี่น้อง โอ้หมดแดงกับ ขนาดเลย
ถอยถอยถอย
ก็ตามส่วนนั่นแหละ
ก้อยปลาก้อยใส่มดแดงพี่น้อง
โอ้ฝักตั้งดนบ่คือบ่เลยซื้อบ่หมื่นนึงหั่น
เที่ยวพอดี
เขาที่ไปแจก
ก็ไปเบิ่งสะก้อนเลยเพื่อน
<laughs>
เอาได้กลัวเกี่ยวผู้ใหญ่เนาะเอานี่ได้การเลยซ้ำนี้มันเขาเอิ้นน้ำตกนะ
ไม่ยังก็ยาไผอยากได้เอาไปเลย
มาเลยครับ ถึงเวลากินแล้วครับพี่น้องเอ้ย สืบ
ถอดหมวกเข้ากล้องเด้อแต่ละคนเด้อ
ต้มก้อย
เดี๋ยวกูเข้ากล้องเด้อกู
ปิ้งปลากำลังมา
เอาผู้ใหญ่โควิดรถ
แม่นบ่พ่อ
เอาสู่คนครับ เอาเข้ากล้องสู่คนครับ
มาล่ะ
อย่าไปถ่ายผมผู้ใหญ่โควิดเด้
มาครับพี่น้องครับ กินข้าวในกัน อุ้ย เห็นแต่ มีแต่ตำถาด อันนี้ต้มถาดพี่น้อง
ต้มถาด
ต้มถาดได้ ต้มถาดได้
ต้มถาดครับพี่น้องครับ เคย
โอ้ กูเห็นหาง
เคยกินบ่ครับ ต้มถาดครับพี่น้อง
ไปให้เจ้า
อุ้ย ปิ้งปลานาง ปิ้งสุกเรียบร้อยครับ
ปลาได้อยู่
เอาส่งกินกันไปเลยแหละ
บ่มีกระบังยามบ่อยู่นำ บ้างบ้านเฮาหั่นบ่มีกระบังยาม
มีบ่
มีกระบังค่อยมีอยู่
ยามปลาหมู
ยามเบิดเลยหวา อยู่หั่นน่ะ ยาม
บังยาม ยามปลาหมูไปปิ้งเลย
เนาะเป็นเนาะ
มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวในกันเด้อ ปิ้งปลานาง ต้มปลากดครับ
ตัววาดติบเข้าของมันวะ
อุ้ย พุ่นน่ะ เพิ่นโซ่ครับ เพิ่นอยากโซ่ อุ้ย
แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บนำกัน ริมทองคำเด้อ เบิ่งริมฮี่
บ่กล้าเว้านำมัน ยินเลย บ่กล้า
มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ครับปิ้งปลากด
ค่อยบอกแล้ว
ปิ้งปลานาง ต้มปลากดครับ
โอเค โอเค ท่าน
ก้อยปลาก็ ก้อยปลาก็มีครับพี่น้องครับ แซ่บๆ
เอา ผักไปทางคุณน้ำแน่ ในกระต้าพี่
ผักกะบ่อึดครับพี่น้อง ผักกระโดน
โอ้ย บุญบ้านนี่นี่
ก่อนที่เขาจะได้กระตาไหมบ่
หาปลาบุญเนาะ หาปลาบุญนนบ้านคนละหิมเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละครับ
แต่ว่าลงสุดนี้ต้องให้ได้ของใหญ่แล้ว
กินนั่นเนาะ
เหล้าก็เอาให้กินเลยเนาะ
กินข้าวซุ่มกันเนาะ
นั่นบ่ได้
เวลาเที่ยงกินข้าวซุ่มกัน
อยู่นี่นะ
ตั้งแต่โซมานี่บ่ได้
ใส่บาทนี่
มาไม่พอ มาพี่
เฮ้ย เอาแจ่ว
มาเด้อ
ต้องแบ่ง
ครับ แจ่วพี่น้องครับ
ปิ้งปลา ปิ้งปลา เอามาย้ายใส่ เพิ่นเฮ็ด โอ้ สุดยอดเลย กุนซือคือพี่เลย
มันเห็นศักยภาพเขาอยู่แล้ว
บ่ ไอ้ส่ง ไอ้ บ่ เออ แล้วก็ย้ายส่งไปพุ่นบัดนี้
ครับผม ได้
ย้ายไป เออ กินได้เบิดหมอ
ข้าวเหนียวเลย
โอ้ย ข้าวเหนียวเนาะ
มันดีกว่าข้าวแข็ง 10 เท่าพุ่นข้าวเหนียว
เฮ้ย กินข้าวบาดนี้ โอ้ยเนาะ
คนไทยเพิ่นบ่กินเด้
เจอกินละ
คนไทยค่าโซเชียลอยู่
ช่วยคนไทยว่า ห่วย เอามากินนะ
120 หลังคา
อยู่นำมันนั่น
นี่มาหา เออ มึงตัก ตัก
สิ สิ
มา
กดทั้งหัว กดทั้งหัว
ขึ้นมาแบบพอดีกินเลย
กดทั้งหัว ทั้งหางบ่คือเจ้าทั้งหัว
เดี๋ยวๆ ไอ้แจ่วก่อน แจ่วก่อน
กินเป็ดเฮากินในห้องบ่ต้องหัวซาเขา กิน
ครับ
โอ้ย
ปิ้งปลานาง ต้มปลากด เพิ่นนั้นมักหัวอย่างเดียวเด้
หัวเด้ อีพ่อเอ้ย หัวเด้
กินแต่หัว
ครับ หัว หัว
แม่ครัวใส่เบิดแล้วบ่เฮ้ย
มัดตัวไทยดูนะ หัว
เฮ้ย ลิ้นมาหมอ
โอ้ สวยงามขนาด
สะออนปลาครับพี่น้องครับ ได้หลายกิโลอยู่เด้ เอาปลาเมือเฮ็ดบุญเนาะ บุญบ้าน ได้ปลาตะเพียน ปลาตอง ปลานางก็ได้อยู่เด้ ปลากดครับพี่น้องครับ
ปลาปากตัวนี้เป็นลูกนี่ ได้เมื่อกี้เหมือนเด้
เพิ่นได้เท่าใดเพิ่นก็เอามา
อ๋อ
สหะกันได้มา เอามารวมกันอยู่ในถังนี่ครับพี่น้อง ปลาปากตัวนี้
ปลากด
อ๋อ ครับ ครับพี่น้องครับ
ได้หลายเติบอยู่นะ
น้องเอามารวมกันก็ได้หลายเติบอยู่เด้
มือใหม่มาไปใหม่